เปิดเต็มที่ แต่ก็เหมือนไม่ได้แพง ในความรู้สึกนะ เพราะอาจจะแบบโซลาร์เซลล์ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
มันดีทุกอย่างจริงๆค่ะ ต้องลองเข้ามาสัมผัสเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อพัทรินทับทิมแดงค่ะ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ทิติรัตน์มูลทองสงนะคะ ชื่อเล่นชื่อป่านค่ะ ขายออนไลน์
อยู่มาประมาณปีหนึ่งค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปีแล้วค่ะ ต้องการความเงียบ อยากเจอเพื่อนบ้านดีๆ ก็คือตามหาหลายที่มาก เหมือนใจอะเราอยู่ที่นี่แล้ว แต่หนูไปที่อื่นก็ยังแบบไม่ถูกใจค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อที่นี่เลย
ก็ดูทั่วๆไปแล้วก็มาเจอที่นี่ มันตรงกับ budget ที่แบบครอบครัววางไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็สมเหตุสมผลอยู่ มันมีความสะดวกไม่ว่าจะไปไหนเงี้ยค่ะ ติดถนนใหญ่ อยู่ใกล้ห้าง อ่ะ มีโซล่าให้เรา บางทีก็จะช่วย support เรื่องค่าไฟให้ เลยตัดสินใจเอาตรงนี้ มัน มันก็สงบจริงๆอะค่ะ พอมาอยู่ค่ะ ไม่ค่อยวุ่นวาย
คือทุกอย่างเป็นแบบที่เราคิดหมดทุกอย่างเลยค่ะ แบบทั้งเพื่อนบ้าน ทั้งความปลอดภัย เหมือนแบบเป็นครั้งแรกที่เข้ามาดูเลยอะ แบบบอกไม่ถูก คือแบบมัน มันดีทุกอย่างจริงๆค่ะ ต้องลองเข้ามาสัมผัสเอง
ติด สาม กิโลวัตต์ค่ะ
ติดค่ะ สามกิโลวัตต์ค่ะ
อย่างถ้าเกิดที่อื่นเขาจะบ่นกันว่าค่าไฟขึ้น สองสาม เท่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงมากอะค่ะ ก็เหมือนปกติเลย เราก็ใช้ ใช้คุ้มใช้ปกติอะค่ะ ใช้ไฟใช้แอร์เปิดเต็มที่ แต่ก็เหมือนไม่ได้แพง ในความรู้สึกนะ เพราะอาจจะแบบโซลาร์เซลล์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่าไฟคือเป็นกังวลมาก ทำงานอยู่ที่บ้านตลอดเลย แล้วคือจะ จะเป็นแบบไฟแอร์ คือจะทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ก็เลยกังวลแบบค่าไฟเราจะเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอบิลค่าไฟมาก็โล่งอกเลยค่ะ โซลาร์เซลล์ช่วยได้เยอะเลย
ไม่ได้วุ่นวายอะไร ตัวโครงการเองเขาก็เหมือนมีเรื่องของล้างทำความสะอาดแผ่นโซล่าให้เราอะค่ะ
คือบริการฟรี สอง ปี เขาจะส่งช่างค่ะมาล้างโซล่าปีละ สอง ครั้งค่ะ ตัวอินเวอร์เตอร์อะค่ะ เขาจะรับประกันด้วย ห้า ปี ก็เลยไม่มีกังวลเรื่องนี้เลยค่ะ
ทำเลสะดวกค่ะ เพราะว่าที่ตัดสินใจเอาก็เป็นทำเลด้วย เพราะว่ามันติดถนนใหญ่
ทำเลคือดีมากค่ะ คือโครงการเลือกที่แบบว่าใกล้ทุกอย่าง ใกล้เซ็นทรัล แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือใกล้โรงเรียนด้วย
อ๋อใช่ใช่ค่ะสะดวกมากอย่างเราจะไปเซ็นทรัลศาลายาค่ะเขาก็จะมีบริการรับส่งเราก็ไม่ต้องขับรถมันมันเลยสะดวกตรงนี้บางทีไปต้องไปหาที่จอดอันนี้ก็คือไปส่งถึงหน้าประตูเลย
บ่อยมากเลยค่ะ ถ้าเราจะเอารถไปเองอะมันเปลืองน้ำมันใช่ไหมคะ แต่คืออันเนี้ยหมู่บ้านเขามีรับส่งให้เราอะ เราก็เลยหนูใช้บริการเต็มที่มาก ใช้ทุกวันเลยค่ะ หนูไปเดินบ่อยมาก <chuckles> ใช่
ส่วนส่วนกลางเขาก็มีพร้อมให้ทุกอย่างค่ะสระว่ายน้ำสวนฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเคค่ะ
ตอบโจทย์มากค่ะ เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็แถมส่วนกลางค่ะ เขายังมีแบบโซลาร์เซลล์ช่วยให้แบบหนูอะประหยัดค่าส่วนกลางไปอีกเยอะมากเลยค่ะ
อย่างเสนาเขาก็จะมีตัว แอปพลิเคชันตัวเสนาสามร้อยหกสิบแอปพลิเคชันนะคะอันนี้มันก็จะเหมือนช่วยเรื่อง ความสะดวกสบายไม่ว่าเราจะตามพวกตำแหน่งของ shuttle car หรือว่าสมมติเรามีเรื่องที่ต้องซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแจ้งเข้าผ่านระบบตัวแอปได้เลยรวมถึงเรื่องโซลาร์เซลล์ที่มันจะมีวัดค่าความประหยัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราเราก็จะรู้ได้จากแอปตัวนี้
คือสามารถแบบดูในนั้นได้เลยทั้งข่าวสารแล้วก็ติดต่อนิติอะไรคือสะดวกง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก บริการดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อหมู่บ้านนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ เสนาวิลล์นะคะ คือหนูอะประทับใจมาก คืออยากให้มาเป็นเพื่อนบ้านด้วยกัน ถ้าหนูพูดอะอาจจะไม่แบบรู้สึกเองแต่ต้องมาสัมผัสเองค่ะ
ถ้าท่านไหนสนใจกำลังมองหาบ้านอยู่นะคะอยากจะชวนให้มันเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ